ครัวคุณต๋อย
เสนอโดยอัมพวากะทิ100%
ครัวคุณต๋อย
บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่าย World Gas
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ย้ำฝ่ายอีกทีหนึ่ง Facebook Live ทุกวันศุกร์บ่าย2 โมงพบกับซุปตาของเรากีรติเทพทัน
นี่ครับ
ผมจะพาไปหาเคล็ดลับความอร่อยนะครับแล้วก็ออกไปช่วยเหลือร้านอาหารต่างๆนะครับหลังจากช่วงภาวะโควิดแล้วไปดูว่าเคล็ดลับที่เขาประสบความสำเร็จและผ่านมาได้เป็นยังไงบ้าง
แต่รับรองได้ว่าอร่อยตามสไตล์ครัวคุณต๋อยไม่อร่อยไม่เอามาออกนอกจากนั้นแล้วถ้าท่านดูท่านจะได้เห็นเลยว่ามีเรื่องราวพิเศษสำหรับท่านอาหารที่ทำกันในวันนั้นหรือสิ่งต่างๆในวันนั้นพิเศษสุดจริงๆ
ครับ ครับ Exclusive เลยครับ
สำหรับท่านนะ exclusive จริงๆนะครับและมันหาที่ไหนไม่ได้ด้วย
ใช่ฮะอ้าวปัญหายังมีไหมฮะ
ใช่ฮะ มีครับผมสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับผม
ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ ชีวิตของฉันมันสะดุด
อ๋อ
มันดูขึ้นขึ้นลงลงยังไงบอกไม่ถูกค่ะ
อ๋อ
ใครหรืออะไรยังไงรอบข้างดูผิดที่ผิดหูผิดตาผิดเวลาไปหมด
โอ้
บางทีมันมีนะคน
เลย
มันมี
เรามันผิดที่ผิดทาง
คือมันไม่ได้ยังใจสักอย่างอะค่ะ
ใช่ใช่
ครับผม
สามีก็บอกว่านี่เธอ เป็นอะไรอะนั่งหน้ามุ้ยเป็นคือให้พี่นวดไหม ยังให้ไวเลยตรงไหล่ตรงไหล่ตรงคอด้วย
โอ้ให้ไว อ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสามีก็บอกแล้วนี่หน้ามุ้ยเป็นตูดเด็กนี่เป็นอะไรลูกเอ้ย
แหมยังดีหน้ามุ้ยเป็นตูดเด็กนะ
เป็นอะไร
ไม่ใช่ตูดผู้
ถ้าหน้ามูดเป็นตุยยาแก่อย่างเงี้ยโอ้โหแย่เลย
ตูดผู้ใหญ่
ดิฉันก็บอกว่าก็เมื่อคืนนางฟ้ามาเข้าฝันตอนตี 3
อ๋อ
สามีก็บอกโอ้โหสุดยอดเลยแล้วนางฟ้าพูดอะไรบ้าง
อืม
ดิฉันก็บอกว่านางฟ้า ให้พรฉันได้หนึ่งข้อ
อืม
สามีเอ้ยแล้วเธอขออะไรไปหรือเปล่าขอให้รวยใช่ไหม ฉันบอกเปล่าเปล่าเปล่าขอให้นางฟ้าไปไกลฉันจะนอน
เฮ้ย เฮ้ยจริงเปล่า ปัดโธดูได้คนเราไม่น่าเชื่อเลยบางทีโอกาสมันถึงมืออยู่แล้วแล้วปฏิเสธงี้ไปได้อย่างนี้ไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยเถอะ
โอ้โห
ฮะ
จะได้อารมณ์ดีขึ้นจะได้ไม่มุ่ยถ้าพูดถึงอร่อยนะ
โอ้โห
ในเมืองไทยในประเทศไทยนั่นเรื่องหนึ่ง
เยอะ
ครับ
พูดกันตรงนี้ได้แล้วนะแต่ที่ที่จะพูดถึงไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวทั้งโลกเขาพูดถึงที่นี่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้อร่อยแถวนี้เราจะพากันไปที่
เยาวราช
เยาวราช
ร้านหอยทอดเท็กซัสหาง่ายครับอยู่ที่เยาวราชซอย 2หรือจะปักหมุดนะครับแล้วพิมพ์คำว่าร้านหอยทอดเท็กซัสก็จะเจอเลยครับ สามารถจอดรถได้ที่เท็กซัสซุกี้ได้เลยนะครับร้านนี้นะครับเปิดขายมานานกว่า 80 ปีนะครับโดยเริ่มจากอากงและอาม่าซึ่งมาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับมาบุกเบิกไว้ให้ต่อมาอาโกอัชรานะครับสืบทอดเป็นรุ่นที่ 2 ปัจจุบันนี้นะครับคุณชนัทพัฒน์เนี่ยเป็นรุ่นที่ 3 ถ้ามาแถวเยาวราชนะครับห้ามพลาดเมนูอร่อยๆของร้านนี้มีทั้งอส่วนขนมผักกาดและหอยทอดที่เด็ดทั้ง3แบบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่หอยนางรมหรือว่าจะเป็นแบบผสมก็อร่อยลงตัวทุกเมนูเลยความเด็ดนะครับจะอยู่ที่สูตรแป้งแบบโบราณจะนุ่มๆหนึบๆเพราะว่าใช้แป้งมันล้วนๆไม่ผสมอะไรเลยครับก็จะได้ความอร่อยที่ไม่ซ้ำแบบใครราดด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยรับรองว่าเข้ากันสุดๆร้านหอยทอดเท็กซัสนะครับเยาวราชซอย 2 เปิด 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับ
วันนี้เขาปิดร้านมาหาเราครับ
และ วันนี้ ใช่ครับนั่งอยู่ในสตูนี่ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคร
นี่เลยคัรับสวัสั
บ
บ
ดีครับนี่ฮะ
สวัสดีครับ
น่ารักมาก
ทั้งสามท่านนี่น่ารักมากๆเลยขอบคุณจริงๆเลยนะครับแล้วคุณดูนะ ผมชอบของคุณแค่ไหน
ฮะ นี่โอ้โห
คุณดูนะผมไม่ได้พูดเล่นนะผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
ตายแล้วท่านประธานฮะ
จริงๆครับ
ตึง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 
โอเค คุณผู้ชมเวลาจะไปทานที่ร้านหอยทอดเท็กซัสตรงเยาวราชซอย 2 นะผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะสามารถจอดรถได้ที่เท็กซัสซุกี้เลยนะครับ
ฮะ
นี่แบบนุ่มนวลที่กินไปอย่างฮะนี่อันนี้แบบกรอบ
ใช่ฮะ
เห็นไหมมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ผมจะทำให้ดูนะครับผมนี่ทำเพื่อท่านผู้ชมแท้ๆเลยนะครับ
ใช่ฮะหนูก็ทานท่านผู้ชม
เนี่ยครับ
นั่นจานอานี่จานหนูไง
อ๋อเหรอโอ้ทำไมเยอะขนาดนั้นน่ะ ท่านผู้ชมครับ
หัวอร่อยอ่ะ
มันเป็นความเก่าแก่ท่านผู้ชม80
หอม
ปีนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ และยิ่งทำยิ่งเก๋าครับยิ่งทำยิ่งเก๋ายิ่งเก่ง
ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆร้านนี้นะฮะย้ำว่าเปิด
อร่อยมาก
10 โมงเช้านะฮะจนถึง 5 โมงเย็นแล้วก็จอดรถที่เท็กซัสซุกี้ได้เลย
นะฮะ
นะครับนี่ดูการใช้หอยนางรมเขาดิ
อยากให้ทุกท่านไปลอง
นี่แบบที่สองแล้วครับไม่ได้ฮะผมต้องเอาครบ 3 แบบแบบกรอบนี่ครับท่าน
แบบกรอบแบบกรอบแบบกรอบ
แบบผสมผสานกัน
ผู้ชมครับ มันอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นแบบผสมระหว่างหอยนางรมกับหอยแมลง
หอยแมลง
แมงผู้
ภู่
ภู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมขอลองหน่อย
นี่ครับ
นะฮะ
เฮ้ยคุณเชื่อผมดิ ผมไม่ได้พูดเล่นร้านนี้มันไม่ได้ตั้งมาแบบฟลุกๆนะ
อร่อยสุดๆนะฮะ
ล่ำลือมานานมากแล้วนะ
80 ปีครับท่านประธาน
หอยทอดเท็กซัส
80 ปีแล้วเขายังมีขนมผักกาดด้วยใช่ไหมฮะน่านู่นซึ่งบอกเลยว่าย่านเยาวราชหาใครกินแทนเขายากมาก
งั้นก็ต้องลองเลยครับ
นี่ฮะนี่ฮะท่านประธานนี่ยัง ผัดมันอยู่ทางนี้ฮะผัดมัน
อ๋อผัดแล้วใช่ไหม
นี่
นี่ฮะ
ของดีเยาวราชนะฮะ
นี่ฮะ ท่านผู้ชมฮะผมบ้าไปแล้วครับ
ต้องให้เขาฮะต้องให้เขานะฮะเขาปิดนะฮะ5 โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ว่าเลิกงานแล้วจะไปทานไม่ได้นะไม่ได้เขาปิดฮะ
เป็นความอร่อยที่แตกต่าง
ครับผม
ครับ
ท่านไปกับเถอะเยาวราช
ครับ
เมืองไทยเนี่ยเราต้องช่วยกันนะครับต้องเที่ยวไปกินโน่นกินนี่
ใช่
ใช่
วันนี้เราแนะนำที่นี่เพราะของที่นี่ดีวันพรุ่งนี้เราแนะนำที่โน่นที่นี่ที่นั่น
ใช่ ใช่
นี่คือครัว
เงินมันจะได้ ไหวไปไหวมาหมุนไปหมุนมามันจะได้เศรษฐกิจดีขึ้น
ใช่ ครับนี่คือครัวคุณต๋อยนะเราแนะนำแต่ของดีๆจริงๆ
ครับผม
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เนื้อปลาหมอทะเลลวกนมสดครับ เป็นเมนูหนึ่งซึ่งแบบว่ามันหากินยากมาก
น้ำซุปของเขาสุดติ่งกระดิ่งแมว
หอเจี๊ยะจริงๆ
โอ้สิ
ดูปลาดิ
ตัวนี้54 กิโล
54 กิโล
ครัวคุณต๋อย